นี้คนบางคนบอกว่าคือกี้เองก็มีช่วงที่ลำบากเหมือนกันนะคะคือที่บอกว่าคนบางคนก็ลำบากความจนมันเป็นสิ่งที่ แทบจะไม่มีใครปรารถนาแต่ก็น่าแปลกใจที่ใครบางคนก็ทนอยู่กับความจนได้ หลายต่อหลายปีใครบางคนทนอยู่กับความจนได้เป็นสิบสิบปีแต่วันนี้ค่ะชวนมาเรียนรู้กี้ชวนมาเรียนรู้นะคะชวนมาเรียนรู้ชวนมาอดทนกับเรื่องที่อดทนแล้วชีวิตเปลี่ยนค่ะอดทนศึกษาอดทนฝึกฝนอดทนลงมือทำอดทนรอผลลัพธ์อย่างถูกทางอะค่ะจากการกระทำอย่างถูกทางนะคะอดทนเพียง3ปีค่ะชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอนเลยนะคะลองพิจารณาดูนะคะเราอดทนกับอะไรบางอย่างเกิน3ปีเกิน5ปีแต่ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงหรือเปล่าถ้ามีก็แสดงความยินดีด้วยเพราะหนึ่งเลยคุณมีความอดทนวันนี้กี้แค่ชวนมาอดทนเพิ่มค่ะอดทนเพิ่มอีกแค่ประมาณ3ปีกับธุรกิจ MGM ของศรีกรุงในการกระทำในการลงมือทำที่ถูกต้องในการฝึกฝนที่ถูกทางนะคะหลังจากนี้3ปีชีวิตคุณเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นสถิติที่เอามาให้พวกเรามีกำลังใจนะคะกี้ก็ไม่ได้เริ่มด้วยสถิติที่แบบสวยงามวิเศษมากมายเลยสถิติของกี้ก็คือธรรมดามากๆค่ะมาปีแรก 2012 recruit คนได้ 11 คนนะคะแล้วก็ทีมงานไม่ recruit ต่อด้วย 11 คนนี้ติดตัวในปี 2012 นะคะก็มี 11 คนปี 2013 นะคะกี้ recruit ติดตัวได้ 12 คนแล้วก็ทีมงานขยายต่ออีก 9 คนรวมทั้งทีมเป็น 21 คนค่ะปี 2014 กี้ recruit ติดตัว 16 คนมีทีมงาน recruit มีทีมงานสร้างทีมต่อจนทำให้ทีมรวมในปี 2024 มี 67 คนปี 2015 เป็นปีแรกที่กี้ได้เข้าฟัง First Step ของศรีกรุงนะคะก็ทำให้กี้เข้าใจคือในการเข้ามาฟังเราก็ไม่ได้เข้ามาฟังคนเดียวเราชวนทีมเราเข้ามาฟังด้วยมันก็เลยทำให้เฮ้ยเราเข้าใจกันทั้งทีมเลยค่ะเพราะฉะนั้นในปี 2015 กี้ recruit อยู่ที่ 32 คนติดตัวและทั้งทีม recruit รวมกันได้ทั้งหมด 246 คนค่ะปี 2016 ถึง 2018 หยุดทำงานไปนะคะในปี 2016 ถึง 2018 สักครู่นะคะ ค่ะในปี 2016 ถึง 2018 กี้หยุดทำงานไปแต่ตัวเลข recruit ติดตัวที่ขึ้นก็คือตัวเลขของการที่กี้เปลี่ยนเอาลูกค้าค่ะให้มาสมัครสมาชิกต่อตรงกับศรีกรุงได้เลยค่ะแล้วก็มีทีมงาน recruit เพิ่มเติมนะคะรวมแล้วทั้งทีมเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณเดือนปีละ100 กว่าคนนะคะในระหว่างที่กี้หยุดทำงานไปแต่ทุกคนเห็นไหมคะทุกๆเป้าหมายที่ชัดเจนทุกๆเป้าหมายที่ชัดเจนทุกๆความแรงปรารถนาที่เราอยากได้ค่ะมันส่งผล ทวีคูณเสมอนะคะที่อยากให้พวกเราเชื่อในความเป็นไปได้เชื่อว่าสิ่งที่เราอยากได้ อยากได้จริงๆอะค่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้แล้วมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนมันเป็นเรื่องอัศจรรย์เลยค่ะแทบจะเรียกได้ว่าแทบจะเกิดขึ้นได้อย่างทันทีกี้ที่ไม่รู้เรื่องออนไลน์มาก่อนแต่มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าอยากสำเร็จเหมือนพี่ๆบนเวทีค่ะก็ทำให้ปี 2019 ที่กี้กลับมาเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงทันทีนะคะด้วยยอดทีมงานที่เพิ่มขึ้นในปี 2019 ค่ะ มากกว่าตลอด 7 ปีที่ผ่านมาสะสมกันอีกค่ะในปี 2019 ปีเดียวกี้ก็ทำยอดเพิ่มทีมงานเพิ่มมาทั้งหมด 1,000 กว่าคนนะคะปี 2020 ก็เพิ่มขึ้นมา 1,000 กว่าคนค่ะปี 2021 ก็เช่นกันค่ะเพิ่มขึ้นมาอีก 1,000 กว่าคนนะคะก็ทำให้กี้ปัจจุบันมีทีมงานประมาณ 5,000 กว่าคนค่ะแล้วก็มีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อเดือนตามที่ตั้งใจไว้เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางเหนื่อย 3 ปีช่วงที่ 2 นะคะและก็ทำให้กี้มีชีวิตที่แฮปปี้ชั่วโคตรมากขึ้นค่ะ ใครที่พร้อมจะแลก 3 ปีนี้กับการทำศรีกรุงอย่างถูกเรื่องและมีผลลัพธ์ที่เหมือนกันในอีก 3 ปีข้างหน้ากดเลข 1 มาให้ดูหน่อยค่ะ ใครแลก 3 ปีบ้างคะ ขอให้เป้าหมายของทุกคนเป็นจริงนะคะการกดหนึ่งมานั่นก็คือเหมือนเป็นการที่เราบอกให้จักรวาลรับรู้แล้วนะคะบอกตัวเราเองว่าฉันเอาแน่ๆแล้วก็บอกจักรวาลให้รับรู้แล้วว่าเนี่ยฉันคนหนึ่งนะที่ขอเปิดเซ็นสัญญาและขอประกาศให้โลกรู้แล้วว่าเนี่ยเส้นทางเหนื่อย3 ปีแฮปปี้ชั่วโคตรได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในชีวิตของเราโดยเริ่มนับหนึ่งในวันไหนวัดผลวันไหนค่ะถ้า เราเข้าใจแผนภาพที่กี้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะเข้าใจว่าอะไรที่เราควรรออะไรที่เราควรอดทนและอะไรที่เราต้องรอให้ได้ต้องอดทนให้ได้ค่ะผ่านสิ่งที่เราจำเป็น ที่จะต้องทำใน3ปีอะค่ะเชื่อว่าผลลัพธ์ของเราไม่ต่างกันแน่นอนเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องบังเอิญมันจะไม่มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆกับใครหลายๆคนเรื่องบังเอิญมันก็จะไม่สามารถถ่ายทอดวิธีการที่ไม่ว่าพี่บอสมาถ่ายทอดกี้ถ่ายทอดพี่แอมถ่ายทอดพี่ตุ๊กตาถ่ายทอดพี่ตั้มถ่ายทอดหรือแม้แต่พี่ๆท่านอื่นๆถ่ายทอดทุกอย่างมันออกมาถึงออกมาเหมือนกันหมดเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราสามารถทำซ้ำได้นะคะ ค่ะ ก็เหนื่อย3ปีทำอะไรบ้างสรุปมาให้เลยค่ะเรียนรู้นะคะเรียนรู้งานขายเรียนรู้งานขยายสายงานแล้วก็ชวนคนค่ะสร้างทีมถนัดออฟไลน์ทำออฟไลน์ถนัดออนไลน์ทำออนไลน์อยากได้อะไรที่มันมากกว่าที่เราได้นะปัจจุบันสละเวลาอีก 20% 80% เอาไปทำงานถนัดอีก 20% ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะทำให้เราอะเพิ่มศักยภาพแล้วก็ทำได้มากขึ้นจากนั้นก็ ฝึกค่ะ ฝึกถ่ายทอดความรู้บริหารทีมงานสอนทีมงานให้ทำงานเป็นเหมือนกันกับเรา ทั้งหมดนี้ทำให้เป็นในปีแรกค่ะ และปีที่2ปีที่3ก็แค่ทำเหมือนเดิมแต่ทำเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ทวีคูณมากยิ่งขึ้น เราอยู่ในธุรกิจที่ สามารถ พยากรณ์สถิติในอดีตได้นะคะ พยากรณ์ได้จากสถิติในอดีตค่ะ ก็อยากขึ้นระดับ 4 ก็มีตัวเลขให้เราดูแล้วว่าขึ้นระดับ 4 ต้องมีคนกี่คนที่เชื่อว่าคนที่มีเป้าหมายชัดเจนท่องแผนภาพนี้ได้นะคะ อยากเป็นระดับ 4 ต้องมีทีมงานประมาณกี่คน ระดับ 3 กี่คน ระดับ 2 กี่คน ระดับ 1 กี่คน มันมีตัวเลขทางสถิติให้เรายึดถืออยู่แล้ว วันนี้ตั้งเป้าหมายง่ายมากเลยค่ะ วันนี้เราตั้งเป้าหมายนะคะ เราอยากเป็นสมาชิกระดับไหน ยกตัวอย่างเช่น อยากเป็นสมาชิกระดับ1เพราะฉะนั้นสมาชิกระดับ1บอกไว้ว่าสมาชิกระดับ1จะต้องมีทีมงานประมาณ 1,200 คน เราอาจจะตั้งว่าอยากเป็นสมาชิกระดับ1อยากปรับระดับ1ศรีกรุงภายในระยะเวลา1ปี เราเห็นแล้วค่ะว่าการเป็นระดับ1ได้ต้องมีทีมงาน 1,200 คน ฉะนั้นใน1ปีเราต้องทำให้ได้ 1,200 คนก็เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละประมาณ 100 คนเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราเห็นปลายทางที่ชัดเจนเห็นสิ่งที่ รู้ปลายทางว่าเราต้องการอะไร และรู้ชัดเจนว่าสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร เราก็แค่ลงมือทำอย่างมีความสุขต่อเนื่องมั่นใจและไปสำเร็จไปเฉลิมฉลองกับปลายทางที่มันจะได้ตามสิ่งที่เราเริ่มต้นลงมือทำในวันนี้นะคะ ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่ มันสามารถเป็น passive income ได้ก็เพราะว่ากฎหมายบังคับให้ซื้อซ้ำทุกปีอยู่แล้วค่ะพรบกฎหมายบังคับให้ซื้อซ้ำทุกปี และ คำว่า happy ชั่วโคตรอย่างที่บอกไปนะคะว่ามันไม่ได้จบแค่รุ่นเราอะค่ะ ทุกอย่างที่เราสร้างไว้ส่งต่อสู่ทายาทได้นะคะ ไม่ต้องรักษายอดใด ๆ เลยนะคะ ก็ต่ออายุเข้ามาก็สามารถเป็นสมาชิกต่อได้ ไม่มีการรักษายอดไม่ได้มีการบังคับอะไรใด ๆ เลย และ passive income จะเป็น passive income ที่มั่นคงก็ด้วยข้อนี้ค่ะ ไม่สามารถย้ายสายงานได้ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่มีลงทั้งหมดทุกข้อนี้ เรียกได้ว่าที่พิสูจน์มาแล้วนะคะ เรื่องการตำแหน่งขึ้นแล้วไม่มีลงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรักษายอดหยุดทำยังมีรายได้อยู่ที่เพิ่มเข้าไปให้นะคะ ก็วันนี้ค่ะหัวใจของงานเรา หัวใจของแผน MGM หัวใจที่จะทำให้การเหนื่อย 3 ปีของเรา ผลลัพธ์มันคือแฮปปี้ชั่วโคตรนั่นก็คือการชวนคนค่ะ ชวนคนเพื่อสะสมสินทรัพย์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะกี้ก็พาพวกเราท่องโลกนะคะ ทัวร์ผลลัพธ์ในอีก 3 ปีข้างหน้าของทุกๆคนนะคะ จากการลงมือทำที่ถูกเรื่องต่อเนื่องในวันนี้ค่ะ อีก 3 ปีข้างหน้าผลลัพธ์เชื่อว่าเหมือนกันหรือมากกว่าที่กี้พาพวกเรามาดูตรงนี้แน่นอนเลยค่ะ มีพี่ๆน้องๆท่านไหนมีคำถามไหมคะ สามารถพิมพ์คำถามหรือเปิดไมค์คุยกันได้เลยนะคะ มาก็ในระหว่างที่รอคำถามนะคะแล้วก็เรายังมีเวลาเหลืออยู่ค่ะที่ชวนพวกเราคิดค่ะว่าจริงๆทุกๆปีใหม่ค่ะมันเป็นช่วงเวลาแห่งความชื่นบานเป็นช่วงเวลาแห่งความสดชื่นทุกๆครั้งเลยทุกๆปีใหม่นะคะทุกๆปีใหม่เราจะมาพร้อมกับเป้าหมายใหม่ปีนี้ฉันจะนู่นนี่ปีนี้ฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้ ปีนี้ฉันจะสำเร็จในเรื่อง นี้เรื่องใดก็ตามคือในทุกๆปีใหม่อะค่ะในทุกๆปีเราจะมาพร้อมกันกับเป้าหมายเสมอ ในที่นี้มีใครบ้างคะที่ทำเป้าหมายปี 2011 เสร็จเรียบร้อยแล้วบ้างคะขอมือเลยค่ะกด2มาเลยค่ะใครที่ทำเป้าหมายปี 2021 เรียบร้อยแล้วพร้อมและพร้อมกับสถานีถัดไปพร้อมกับปี 2022 แล้วค่ะ มีใครทำเป้าหมายเสร็จแล้วกด2เลยค่ะ และถ้าสมมุติว่าเรามีเป้าหมายนะคะเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีโอ้โหยินดีด้วยนะคะพี่ทิติรัตน์นะคะพี่เยาวลักษณ์นะคะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ มีเป้าหมายในปี 2021 และทำมันครบไปแล้วเพราะฉะนั้นตื่นเต้นกับเป้าหมายปี 2022 ต่อเลยค่ะสะดวกเปิดไมค์แชร์ไหมคะพี่เยาวลักษณ์พี่ทิติรัตน์คะ ดีใจค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะที่ทำเป้าหมายได้สำเร็จนี่คือคนหนึ่งในคนที่มีความสุขนะคะการมีเป้าหมายแล้วก็เป้าหมายสำเร็จนั่นแสดงว่าเราก้าวหน้าแล้วนะคะโอเคค่ะเชิญค่ะพี่เยาวลักษณ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องกี้
ค่ะ
ของพี่เราอ่ะก็ทำจาก สอบได้บัตรนายหน้ามาแล้วก็คือตั้งเป้าหมายขึ้นระดับ4ค่ะของพี่เราก็สำเร็จแล้วค่ะ
แล้วก็ทำสำเร็จ โอ้ปรบมือค่ะทุกคนค่ะกดเลข3ที่เป็นระดับถัดไปของพี่เยาวลักษณ์ให้หน่อยค่ะทุกคนกดเลข3เพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับพี่เยาวลักษณ์ด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ตั้งเป้าหมายไว้
เป้าหมายต่อไปก็คือเลขสารระดับ3ค่ะ
โอเคเป้าหมายถัดไปคือเลข3ระดับ3ทำได้แน่นอนค่ะมีอะไรอยากจะแบ่งปันไหมคะเราบอกว่าเรามีเป้าหมายในปี 2021 เนี้ยค่ะว่าอยากมีบัตรนายหน้าแล้วก็ขึ้นระดับ4ได้พี่เยาวลักษณ์ขึ้นระดับ4ด้วยวิธีการไหนยังไงบ้างคะช่วยแชร์สั้นๆให้พี่น้องเราได้เรียนรู้ไปกับเราค่ะ
ยินดีค่ะของเราเนี่ย ตอนที่สมัครสมาชิกตอนแรกก็คือยังไม่ได้มุ่งหวังที่จะสอบใช่ไหมคะแต่เผอิญว่าพอมาเข้ามาเรียนรู้ในห้องไลน์ที่ตอนเย็นหรือตอนเช้าที่เราเรียนกับน้องตุ๊กตานะคะ
ค่ะ
เราก็เลย
ค่ะ
เหมือนก็มีคำพูดให้เราจุดประกายเพื่อที่จะสมัครสอบนะคะเราก็สมัครอบรมที่นครปฐม พออบรมเสร็จแล้วเชื่อไหมคะว่ายาวอยู่กรุงเทพแล้วจองสอบเนี่ยเป็นอะไรที่จองสอบยากมาก
ค่ะ
ทีนี้ณวันนั้นคือเราจองสอบตอนเช้าเราคีย์ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ย มีแบบว่าสถานที่ที่จะรับเราได้ก็คือภาคใต้
ค่ะ
ลำปางเชียงใหม่ ยาวอยู่กรุงเทพยาวจองเชียงใหม่เลยค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากนะคะด้วยความปรารถนา
แล้วก็ของยาวก็คือตี ขึ้นไปที่เชียงใหม่เลยแล้วก็ก่อนอื่นก็คือพอวันสอบเนี่ยเราไปตอนเช้าใช่ไหมคะเราก็รีบไปบนบานศาลกล่าวที่หน้า ศาลากลางเขาจะมีพระพรหมใช่ไหมคะเราก็ไปบนตรงนั้นก่อนแล้วก็เข้าไปสอบให้ผ่านคือสอบครั้งเดียวผ่านค่ะวินาศภัยคือสอบครั้งเดียวผ่านเลย
ค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะแก้บนเรียบร้อย
พอออกมาเสร็จแล้วพี่เยาก็มาแก้บนแล้วก็กลับกรุงเทพแล้วก็เลยได้มาลุยงานเลยค่ะ คือของเยาเองเนี่ยมีสมาชิกเยอะนะคะแต่ว่าไม่มีคนทำงาน
โอเค ค่ะ
คือเริ่มแรกก็คือเราทำงานคนเดียว แล้วก็มีสายงานซึ่งพอสายงานเขาสมัครสมาชิกปุ๊บเขาก็สอบผ่านเหมือนกันก็คือระดับชนกันเราก็จะไม่ได้ของเขาแล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้
ค่ะ
คือ คนที่ เขาติดต่อกับเราติดต่อเขาเนี่ยคือว่าแนะนำบอกต่อเขาให้สมัครสมาชิกเพื่อที่จะซื้อใช้ถูกเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาคือแนะนำมีการแนะนำบอกต่อเรื่อยๆก็สะสมไปได้ เดือนเมษาพฤษภามิถุนารวมโควิดเดือนสุดท้ายคือเดือนมิถุนาได้ยอดครบตอนแรกเนี่ยได้ยอด 310,000 กว่าบาท
ค่ะ
ทีนี้พอเราก็รอน้องปรับระดับ3ก่อนให้น้องเขาปรับระดับ3ก่อนแล้วเราค่อยทำเรื่องปรับระดับ4เพลินว่ามีลูกค้าบางรายที่เขาทำการยกเลิกกรมธรรม์เพราะว่าเขาขายรถ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ก็คือโชคยังดีที่แบบว่าเลย 300,000 นะคะ ก็เลยแบบ
พอดี
<laughs> คือตกใจตอนแรกตกใจเลยเรามาคำนวณกับน้องก็บอกเฮ้ยยอดหายได้ไหมเนี่ยแบบว่าโอ้ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราปรับไปตั้งแต่ที่เราได้ไปแล้วมันก็จะไม่มีกังวลอะไรใช่ไหมคะเพิ่มว่าเรารอน้องให้เขาปรับขึ้นมาก่อนก็เลยเฉียดฉิวค่ะแต่ทีนี้ว่างวดหน้าระดับ3เราต้องทำเผื่อให้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ
ก็
โอเค
คือตั้งเป้าหมายว่าประมาณ6เดือนอะภายใน6เดือนเราจะ ทำให้ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องกี้
โอเคค่ะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะพี่เยาหนูเชื่อว่าหนูและทุกคนในห้องนี้เชื่อว่าพี่เยาทำได้แน่นอนสิ่งหนึ่งที่
ขอบคุณค่ะ
ได้ฟังจากพี่เยาค่ะพี่เยาบอกว่ามีทีมงานเยอะมากเลยแต่ทีมงานทำงานไม่กี่คนนั่นแสดงว่าพี่เยาเองอะค่ะหลังจากที่สมัครสมาชิกแล้วมีการ recruit เข้ามาตลอดอะค่ะคือวันนี้เราไม่รู้หรอกว่าทีมงานของเราจะเริ่มทำงานวันไหนแต่สิ่งที่เรารู้อะค่ะและเราควบคุมได้นั่นก็คือเราก็หาทีมงานเข้ามาเรื่อยๆและทีมงานที่มีจำนวนมากพอมันก็เลยทำให้พี่เยามียอดที่สามารถนำมาปรับระดับได้ขอหนึ่งคำถามจากพี่เยาค่ะประโยคอะไรที่พี่เยาได้ยินและทำให้ตัดสินใจสอบบัตรนายหน้าและด้วยความกระหายมากๆเลยอ่ะกรุงเทพเต็มไปสอบเชียงใหม่ก็ ตีตั๋วไปสอบเชียงใหม่เลยค่ะประโยคไหนคะที่ทำให้พี่เยาฟังแล้วตัดสินใจว่าจะต้องสอบบัตรนายหน้าทันทีเลยค่ะ
คือว่าที่เราได้อบรมทุกวันนะคะเขาก็พูดแต่ละคน
ฮัลโหลค่ะพี่เยา
มียอดของเราเอง
ค่ะ
เราเนี่ยขาย ได้ยินไหมคะเราเป็นคนที่แบบว่าไปลงทุนขายออนไลน์แล้วเราเอาเงินไปจมตรงนั้นแล้วเราโดนหลอกให้ไปลงทุนเหมือนกับว่าเราเชื่อในตัวคนที่พูดแล้วเราเอาเงินลงทุนไปแล้วเขาก็ปล่อยลอยแพเราใช่ไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
แต่พอมาเจอธุรกิจของศรีกรุงเนี่ยเราไม่ต้องลงทุน
ค่ะ
ไม่ต้องลงทุนเลยแล้วเราแบบว่าแค่บอกต่อให้ลูกค้าหรือว่าให้เพื่อนเราเนี่ยได้ซื้อราคาสมาชิกอ่ะ เราก็บอกต่อเขาบอกต่อไปเรื่อยๆอะค่ะก็คือเหมือนกับที่เราฟังเขาได้ยอดเงินกันโดยที่แบบว่าไม่ได้ขายอ่ะ เขาไม่ได้ขายไม่ได้ลงทุนเลยแต่เขาได้รับเงินเดือนได้รับเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยอย่างน้องตุ๊กตาเนี่ยได้รับเดือนละ100,000 กว่าบาทโดยที่ว่าไม่ได้ขายแค่สายงานเข้ามาเยอะแยะ
อืม ค่ะ
คืออันนี้เฉพาะค่าสายงานอ่ะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราคิดว่าเฮ้ย ถ้าเราบอกต่อเยอะๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปขายของไม่ต้องเอาเงินไปจมตรงนู้นโดนที่แบบเราโดนมาเยอะนะหลายๆแบรนด์หลายๆสินค้าเราก็เลยแบบว่ามาลงทุนตรงนี้ดีกว่า โดยที่ว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนอกจากตัวเราเอง
ค่ะ
ลงด้วยตัวเราเองคือตั้งใจเข้าห้องเรียนค่ะ แล้วเราก็ศึกษาไปเรื่อยๆค่ะ
โอเค
ก็เลยเป็นแบบเป็นช่องทางที่เรา รักทางนี้เลยชอบทางนี้โดยที่ว่าไม่ต้องใช้เงินแล้วอะ
ค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เยามากๆเลยค่ะเชื่อว่าทุกคนที่ได้ฟังเนี่ยได้รับกำลังใจเพียบเลยค่ะสิ่งที่ทำให้พี่เยาตัดสินใจนะคะอยู่กรุงเทพแต่ไปสอบบัตรนายหน้าที่เชียงใหม่เลยก็เพราะว่า อยู่ในธุรกิจนี้ไม่ต้องขายก็มีรายได้หลักแสนต่อเดือนไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องกลัวที่จะถูกหลอกใดๆจากคนที่เราเชื่อถือถูกไหมคะก็นั่นแหละค่ะก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้พี่เยาไปสอบบัตรนายหน้าเชื่อว่าในที่นี้เราหลายๆคนทุกๆท่านในที่นี้ก็เห็นตัวอย่างแล้วอะค่ะว่าการทำศรีกรุงแม้ว่าไม่ได้ขายเลยแม้แต่บาทเดียวก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนที่สม่ำเสมอทุกๆเดือนได้เพราะฉะนั้นบัตรนายหน้ามีค่านะคะทุกคนที่ฟังพี่เยาในที่นี้กี้เชื่อว่าก็วางแผนเตรียมสอบแล้วก็จองสอบเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะที่บอกว่าเป้าหมายในปีนี้สำเร็จแล้วคุณธิติรัตน์ค่ะสะดวกเปิดไมค์คุยกันไหมคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็
ค่ะแนะนำตัวค่ะแนะนำตัวเองแล้วก็แชร์หน่อยค่ะว่าตั้งเป้าหมายอะไรไว้แล้วทำยังไงมันถึงทำสำเร็จ ค่ะ
ค่ะ ในสายทีมของพี่อรุณนะคะ คือในปี2000ที่ผ่านมาก็ ระดับ ได้ได้
โอเคยอดเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วการที่เราขึ้นระดับ4ได้ค่ะมีเป้าหมายตั้งใจไว้แล้วแหละว่าจะขึ้นระดับ4แล้วเราปรับระดับ4ได้ยังไงคะเราทำอะไรบ้างคะในการทำให้เราปรับระดับ4ได้ค่ะ
ก็คือของนุ่มอาจจะยังไม่มีทีมงานที่แบบว่าช่วยคือหมายถึงว่ายังไม่มีลูกทีมที่ทำงานคือเราอ่ะใช้ยอดของตัวเองทั้งหมดนะคะโดยที่ว่า
อืม
ทีมของผู้แนะนำอ่ะก็คือทางในส่วนของ พี่นวพลพี่อรุณอ่ะเขาจะเป็นตัว support เราเพราะว่า
ค่ะ
ของนุ่มจะไม่ได้ทำในส่วนของออนไลน์คือเราทำออฟไลน์ทั้งหมดเหมือน
ค่ะ
ว่าแจกคิวคือแนะนำเพื่อนบ้านในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำคนใกล้ๆซื้อใช้ในราคาสมาชิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วยอดมันก็ขึ้นไปโดยที่ว่าเรา plan ไว้ว่าเดือนนี้เราต้องหากี่คนกี่คนกี่คนแล้วก็มันก็ทำได้ตามแผนที่เราวางไว้อะค่ะ
โอเคยอดเยี่ยมมากเลยค่ะก็แสดงว่าเป็นการปรับระดับ4ด้วยการที่เราเดินสายออฟไลน์เลยล้วนๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ค่ะแล้วขึ้นระดับ4ด้วยจำนวนทีมงานกี่คนคะ
ทีมงานตอนนั้นประมาณ ทีมงานคือส่วนมากจะเป็นซื้อกินซื้อใช้นะคะประมาณ60 ถึง 70คนนะคะประมาณนี้ค่ะ
โอเคก็ตามสถิติเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะเหมือนกันคล้ายๆกันกับทางพี่เยาเลยเรามีเป้าหมายนะคะที่จะขึ้นระดับ4ให้ได้แล้วก็ชวนคนก็ถือว่าของคุณทิติรัตน์นะคะคุณนิ่มใช่ไหมคะหรือนุ่มนะคะ
นุ่มค่ะนุ่มค่ะ
คุณนุ่มโอเคก็ถือว่าคุณนุ่มก็ทำเป้าหมายของตัวเองสำเร็จแล้วและที่สำคัญสอบบัตรนายหน้าประกันชีวิตได้ด้วยเรียกได้ว่าครบเครื่องกับทุกๆแผนการตลาดของศรีกรุงที่สามารถทำได้เลยนะคะแล้วเป้าหมายของเราค่ะเป้าหมายในปีถัดไปปี 2022 คืออะไรคะ
ก็คือสิ่งแรกคือชวนแบบสมาชิกเข้ามาเป็นทีมเยอะๆนะคะแล้วก็
ค่ะ
เรียกว่าไงคือผลักดันลูกทีมที่เขามีความสนใจที่จะสอบบัตรนายหน้าให้ได้เยอะมากที่สุดก็คือสนับสนุนเขาเหมือนที่แบบเราอ่ะเคยได้รับจากทางผู้นำนะคะแล้วก็แผนไว้ก็คือ เมื่อในมือมีทีมงานเยอะๆมีแบบสายทีมที่แบบเขามีความพร้อมที่จะตั้งใจเหมือนอย่างที่เราทำก็คืออยากจะปรับระดับ3อะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นชวนทีมงานให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะปรับระดับ3นะคะการปรับระดับ3ใช้ยอด 900,000 ภายใน3เดือนถูกไหมคะคุณนุ่ม ค่ะ 900,000 ใน3เดือนเราตั้งเป้าสักกี่คนดีคะทีมงานเยอะๆของเราเนี่ยค่ะ
ก็คิดว่าประมาณน่าจะสัก200คนขึ้นนะคะ
โอเค200คนขึ้นไปนะคะในปี 2022 เพื่อที่จะได้ปรับระดับ 3 ค่ะคนสำเร็จมักจะทิ้งร่องรอยความสำเร็จไว้เสมอนะคะและเดินตามร่องรอยความสำเร็จเก่านั่นแหละค่ะเพื่อไปหาความสำเร็จใหม่ขอให้ทีมงานทุกท่านนะคะกดเลข3มาเป็นกำลังใจให้ทั้งพี่เยานะคะแล้วก็น้องนุ่มด้วยนะคะในการทำเป้าหมายระดับ3ได้สำเร็จค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะยินดีด้วยค่ะ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทั้งพี่เยาทั้งน้องนุ่มเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ทำให้เราได้เห็นว่าเนี่ยทุกๆความสดชื่นเมื่อต้นปีนะคะทุกๆเป้าหมายที่เราตั้งไว้เราสามารถทำมันให้เกิดขึ้นจริงได้นะคะก็ขอบคุณตัวอย่างของความเป็นไปได้แล้วพี่ก็เชื่อมากๆเลยนะคะทั้งพี่เยาแล้วก็ทั้งน้องนุ่มเองค่ะในปี 2022 กับเป้าหมายที่ตั้งไว้แน่นอนค่ะว่าเขาสามารถไปถึงแน่นอนรวมถึงพี่ๆน้องๆทุกท่านในห้องนี้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ ตั้งเป้าหมายไว้ในปี 2021 แล้วมันยังทำไปไม่ถึงเป้าหมายนะคะกี้ก็ขอบอกว่าเรายังเหลือเวลาอีกตั้ง20กว่าวันค่ะ เรายังเหลือเวลาตั้ง20กว่าวันแล้วก็ด้วยเดือนธันวาเป็นเดือนที่พี่บอสก็ได้บอกไว้แล้วว่าเป็นเดือนที่โอกาสเยอะที่สุดเลยเป็นเดือนที่ยอดเยอะที่สุดคนมีเงินเยอะที่สุดคึกคักที่สุดคนมีโบนัสซื้อรถซื้ออื่นใดเยอะแยะมากมายเลยค่ะในเดือนธันวาคมก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่จะทำให้เราอะค่ะใช้โอกาสนี้ในการทำเป้าหมายที่เหลืออยู่ที่ค้างอยู่ในปี 2021 ให้เป็นจริงนะคะและ ไม่ว่าผลลัพธ์นั้นจะเป็นยังไงกี้ก็เชื่อว่าทุกความตั้งใจมันทำให้เรามีทักษะสะสมในตัวเราเพิ่มมากขึ้นแล้วเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพื่อไปเริ่มต้น กันอีกรอบนึงนะคะในปี 2022 กับเป้าหมายที่ สูงมากขึ้นก้าวหน้ามากขึ้นพัฒนามากขึ้นแล้วก็ทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้ามากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาแบ่งปันวิธีแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านนะคะที่ให้กับตัวอย่างของคนสำเร็จ2คนของเรานะคะและขอให้กำลังใจทุกๆตัวเลขที่กดมาค่ะย้อนกลับคืนสู่ทุกๆท่านให้ลงมือตั้งใจแล้วก็มีกำลังใจในการเดินต่อเพื่อสานเป้าหมายในปี 2021 ให้เป็นจริงนะคะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้กี้พลอยศาสนาทายาทนะคะก็ขอจบการประชุมในวันนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณกี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะกับ1แผนการตลาด3บริษัทค่ะ